สวัสดีครับเจอกันกับอั้ม งัยนะครับวันนี้จะพามา ดู เขาลงมันกันเนาะ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เร็วมากครับ แถวนี้เขาจะ ใช้รถอีแตนประมาณนี้นะครับ ครับดัน สองที หมดเลยครับ ครับวันนี้ก็จะพามาดู บรรยากาศรอบๆร้านนะครับ ครับดันเสร็จก็โยงขึ้นกองครับ นู่นก็จะเป็น เอาหินนะครับเอาหินมาไว้ขายด้วยนะครับ นี่ครับ นี่เป็น แบบ รถอีแตนนะครับแถวนี้นะครับ เกียร์ครับเกียร์มี สองอันนะครับไม่รู้ว่าใช้ยังไงนะครับ เร็วครับสะดวก เปิดได้รอบคันนะครับ ง่ายครับ เวลาปิดก็ง่ายนะครับคนเดียว นี่ครับ อี แปดสามห้า ซิ่งของเราครับ ขับโดยจานโตครับ นี่ อาจจะ ย้อนแสงหน่อยนะครับต้องขออภัยนะครับ นี่ครับจานโตจานโตครับ ดูบรรยากาศรอบๆร้าน <laughs> ให้ดูบรรยากาศรอบๆร้านนะครับนะครับ ก็เนื้อที่ไม่กว้างนะครับประมาณ สี่ไร่นะครับ นี่ นี่ คันของผมก็ใส่ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับรอ ออกตอนเย็นนะครับรอล่องตอนเย็นครับ อากาศร้อนครับตอนกลางวันครับแดดร้อนมากครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโกยลงนะครับจากรถหกล้อสำหรับรถที่เปิด เปิดข้างนะครับไม่ใช่รถดำนะครับนี่ครับ
เกียบโอ้ยสนใจผมจะดึงอะไร มีคนบอกทางผมผมผมมองก่อน ผมนี่ดึงปากมองเนี่ย
นี่ครับพอเราโกยลงเสร็จแล้วก็ เหลือนิดหน่อยครับ เกี่ยลงนิดหน่อยครับ
เอาไปข้องน้ำของถัง
หัวมันนี่ หัวใหญ่มากครับ
ดึงเลยเกียร์ดึงเดียววะ ดึงที่เดียวมันขึ้นแล้วเราหักโค้งจ่อนะ
ใหญ่มากครับ
ถ้าเรามาเรามาสี่มาสี่เราจะมาหางสี่หางสี่หักถึงสี่สามเทีย แกมาสี่หักอ๋อสี่ขึ้นมาทาง ทางโค้งมันจะบอกว่าทางโค้ง ไป
นี่ครับมาดูกันนะครับ จะออกได้ป่ะครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ สบายสบายครับ เพราะว่ามันมีตัวกันข้างนะครับ ก็เลยออกง่ายหน่อย
ได้ว่าเนี่ย
นี่บ่ได้ใส่หรอกเด้
ได้ไป
ลกบ่ได้วะ
คำ
คนงานน้อยวะ
คำว่าได้กั้นข้างนี่ออกยากเลยเนาะ
ออกงาน นี่แหละตำรวจถาม ที่เล็กไว้ยัง เปิดท้องหามาครับ จับเลยนะว่า
อันเล็กอันเล็กค่ำอันคางนี่นะ
เล็กคำคางแล้วว่าเอาเสริมรถยังว่าไป
แมนบอ เขา
โอ้ยก็ย่ำเปิดคางลง
เขา
แก้ของใดหัวหน้าสนุก
เขาเฮ็ดมาตั้งแต่ ใดแต่หนึ่งแล้วหอดติดรถมาหมดตัว
มันมีตังค์เด็ดไพ่ให้เมียมันเป็นไพ่
แล้ว จับ
ครับ
แต่เงินเนาะ
เออ เวลารถมันก็จับเลยนี่
เรา
ไปกินก่อนเลยครับ
เราก็จะเกียร์ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปิดข้างครับ ครับ โอ้แรงมากครับจานโตของเราครับ นี่ครับจานโต ขับรถตักมือหนึ่งประจำทีมงานเรานะครับ ครับคลิปนี้ก็
เอาไง
พามาดูบรรยากาศรอบๆร้านการทำงานนะครับ แดดร้อนครับ การทำงานทุกอย่างต้องเหนื่อยเป็นธรรมดาครับแต่เราก็สู้นะครับ ขอสองนิ้วหน่อยครับผม สองนิ้วหน่อยครับผม
โอ้
<laughs> อ่ามาอีกแล้วครับรถไถมาอีกแล้วหนึ่งคันนะครับ มันก็วันละ ห้าหกพ่วงนะครับ นี่เสร็จไปแล้วหนึ่งคัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อั้มงัยด้วยนะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็จะลงคลิป ให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ